ดวงตะวันทอแสงมีถอยแรงอาปรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทางทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสมสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดูดกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้ คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้ทุกคน ขอบคุณครับ
ค่ะกำลังใจของเราก็ยังคงแน่วแน่นะคะมั่นคงแข็งแกร่งอยู่นะคะแม้ว่าเวลาจะเนิ่นนานเท่าไหร่ก็ตามนะคะ
มอบให้เป็นดอกไม้วันสงกรานต์แล้วกันนะครับ
ครับ เมื่อวานนี้ก็มีการ จัดงานปีใหม่กันที่สถานทูตลาวนะครับ สมเด็จพระเทพรัตนสุดาก็เสด็จ ไปรำวงที่นั่นด้วยนะครับ ลาวยังใช้ปีใหม่ ใน ช่วงสงกรานต์นะครับ เพลงปีใหม่ลาวจึงขึ้นได้เดินสามคล้อยนะครับปีใหม่แห่งชัยชนะนะครับ
ใครใครจะฟ้อนบริหารกล้ามเนื้อขาก็เชิญได้นะคะ เดือนสามคล้อย ลมวอยวอยลมวอยวอย พัดใบไม้อ่อน อ่อนซอนเด ผู้พาได้เปลี่ยนสีงาม ลาลาลา ลาลา ลาลาลา ลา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  นกน้อยตอมดอกอยู่เทิงผู้ดอยส่งเสียงแวววอยโอมันอีออยกับคู่เสน่หาสาริกาบินยุวอนวอนห้องอวยพรตอนหาปีใหม่เป็นปีมหาชัย ดอกไม้ ในป่าส่งกลิ่นหอมหวนขอมอบให้เป็นของขวัญ แด่ นักรบปลดปล่อยประชา ลาลาลา ลาลาลา ลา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  ฟ้าห้องก้องส่งอยู่ทางเวหา ได้อวยพรมาให้มวลประชามีสุขาฟ้าใหม่สร้างประเทศเราให้สดใส สร้างเมืองลาวให้สิวิไล ให้สาเท่าได้มีสิทธิเสรี แต่ธงชาติลาวแห่งการปฏิวัติภายใต้การนำอันสลาส่องใสสัตว์ลาวก้าวไป ปีใหม่มีชัยสง่างามลาลาลา ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลาลาลา ลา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  ฟ้าห้องก้องส่งอยู่ทางเวหา ได้อวยพรมาให้มวลประชามีสุขาฟ้าใหม่สร้างประเทศเฮาให้สดใส สร้างเมืองเฮาให้สิวิไลให้สาเฮาได้มีสิทธิเสรี แต่ธงชาติลาวแห่งการปฏิวัติภายใต้การนำอันสลาส่องใสสลาวก้าวไป ปีใหม่มีชัยสง่างามลาลาลา ลาลาลา ลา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  รู้รู้สึกว่าพอกล้ามเนื้อกำลังจะอบอุ่นเมื่อกี้วอร์มไปเยอะแล้วนะคะพอสลายไขมันไปเยอะแล้ว <laughs> พอกำลังจะสลายอีกปรากฏว่าเพลงจบซะก่อนอ่า ค่ะเนื่องจากเป็นเทศกาลปีใหม่ของไทยๆเราก็ให้ฟังเพลงที่เป็นทำนองไทยเดิมของเรานะคะ ให้ให้น้องเกลือได้ ใช้ระนาดหน่อยนะคะ ปกติแล้วถ้าเคลื่อนย้ายเร็วเนี่ยเราจะไม่ไม่ได้เอาระนาดไปด้วยนะคะวันนี้วันนี้ก็เอามาเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะนะคะ
ชื่อเพลงอะไรนะเพลงนี้ <laughs> คุณชุลินเขียนไปเพลงเนี่ย
รู้ของเขาอยู่คนเดียวด้วยนะ
ดวงใช้ชื่อว่าดวงใจไทยค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดหัวใจของคนไทยก็
ทำนองเราสมเด็จ
อยู่ร่วมกันนะคะ เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะ แม้จะเกิดในถิ่นแดนใด ได้ชื่อว่าไทยใจเรานั้นหันกล้า อาจต่างวิธีแม่ถ้อยวจีพูดจา หรือต่างศาสนา มิใช่สิ่งสำคัญ ด้วยดวงใจนั้นดำรงคงมั่น เทิดองค์ทรงทันมิ่งควันปวงไทยเอ้ยช่อ ดอกแก้วบุญของไทยยิ่งแล้วมีพ่อหลวงทรงห่วงใย เอ้ยช่อ ดอกรักบุญของไทยยิ่งนักมีแม่หลวงมิ่งดวงใจ ไทยเราต้องเป็นไทยยืนยงชาติไทยมั่นคงไตรรงค์แสนยิ่งใหญ่ ชาติศาสนาสถาบันเกรียงไกร ของเราเถิดไว้ เนื้อดวงชีวา พื้นแผ่นดินไทยใครมาย่ำยีปีทา เลือดเนื้อชีวาไทยพร้อมยอมพลี เอ้ยช่อ ดอกคูณพระสยามคำจุนให้ไทยสุขสี เอ้ยช่อ ดอกบัวแสงธรรมนำทั่วไทยเกษมเปรมปรี ไทยเราต้องเป็นไทยยืนยงชาติไทยมั่นคงไตรรงค์แสนยิ่งใหญ่ ชาติศาสนาสถาบันเกรียงไกร ของเราเถิดไว้ เนื้อดวงชีวา พื้นแผ่นดินไทยใครมาย่ำยีบีทา เลือดเนื้อชีวาไทยพร้อมยอมพลี เอ้ยช่อ ดอกคูณพระสยามคำจุนให้ไทยสุขสี